ปลูกมะเขือนะครับ อยากให้มะเขือดก บ่แม่นปัญหานะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เดี๋ยวลุงสมคิดจะบอกให้สู่ฟังนะพี่น้องเด้อว่ามันมีขั้นตอนอย่างใดแน่ๆ นะครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องลุงสมคิดนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องลุงสมคิดอีกช่องหนึ่งนะครับ บางคนก็สิฮู้แล้วนะครับ บางคนก็อาจจะบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะว่าเขาดูดคลิปลุงสมคิดมาลงช่องบ่จั่งซี้นะ ประมาณนี้นะครับ ลุงสมคิดทั้งหมดมีอยู่สามช่องนะครับพี่น้องนะครับ ช่องนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่ง แต่ว่าแอดมินน่ะจะเป็นลูกชายนะครับ ลูกชายเป็นคนดูแลเรื่องช่องนะครับ ลุงสมคิดก็จะมาเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆ นะครับ ในการให้ความรู้เรื่องการเกษตรนะครับ คลิปนี้สิมาอธิบายให้พี่น้องเข้าใจเรื่องปลูกมะเขือเปราะนะครับ ที่ผมได้เฮ็ดคลิปไปในช่องหลักช่องใหญ่แหละหลายคลิปนะครับ แต่พี่น้องยังบ่ทันเข้าใจ ผมสิเลยสิมาแนะนำอีกว่าจริงๆ เนี่ย การที่เราจะทำให้มะเขือมันดกน่ะ มันไม่ใช่เป็นที่ว่าเราเอาอะไรมาพ่นให้มะเขือนะครับ มันต้องให้ความสำคัญตั้งแต่มื้อปลูกนะครับ การดูแลรักษาระยะปลูกนะครับ ก็คือระยะปลูกลุงจะเน้นอยู่แล้วว่าอย่าปลูกถี่เป็นอันขาดนะครับ ระยะแถวต้องไม่ต่ำกว่า2 เมตร 50 นะพี่น้อง ระยะต้นไม่ต่ำกว่าเมตร 20 นะครับ ที่นี่สังเกตเบิ่งป่ามะเขือลุงคือแน่นนะครับ เคล็ดลับที่มันแน่น เพราะว่าลุงได้แต่งใบออกนะครับ แต่งใบออกแล้ว พอเขาแต่งใบออกอะ ทรงพุ่มของมะเขือมันจะเปลี่ยนใหม่นะครับ กลายเป็นพุ่มใหญ่ออกนะครับ บ่จำเป็นต้องไปเด็ดยอดนะครับมะเขือ แค่เราแต่งใบล่างให้โล่งนะครับ เหลือไว้อยู่ข้างบนประมาณสักสี่ห้าใบนะครับ นับจากยอดลงมาประมาณสี่ห้าใบก็พอนะครับ แล้วเขาก็จะแตกทรงพุ่มออก แตกออกแบบมหาศาลนะครับพี่น้อง พอเขาหลายแขนง เขาก็จะหลายลูกเองนะครับ เพราะว่าปกติมะเขือเขาก็จะมีลูกทุกข้อทุกข้ออยู่แล้วนะครับ นอกจากว่าเขาจะมีหนอนมาลงดอกเฮ็ดให้ดอกร่วงนะครับพี่น้อง หรือการที่เราปลูกถี่จนเกินไป หนาแน่นจนเกินไป แออัดจนเกินไป จะทำให้มะเขือไม่มีดอกนะครับ จะมีแต่ใบ นั่นแหละครับ สำคัญที่สุดนะครับ เรื่องระยะปลูกนะครับ ทีนี้ตอนปลูกอ่ะ พี่น้องต้องปรับปรุงดินให้ดีนะครับ ปรับปรุงดินโดยการบำรุงด้วยปุ๋ยคอกในลักษณะดินที่มันจืด คืออย่างดินทรายอย่างซี้นะครับ ดินที่ขาดธาตุอาหารหลายๆ นะครับ ต้องพยายามใส่อินทรีย์วัตถุนะครับ ต้องพยายามใส่อินทรีย์วัตถุนะครับ เพื่อว่าให้ดินน่ะฟื้นฟูสภาพนะครับ แล้วก็ปุ๋ยในสูตรที่ลุงสมคิดใส่ในสวนนี้ก็คือปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ 16 3 ตัวนะครับ 16 16 16 เป็นหยังเขาจั่งใส่สูตรเสมอ เพราะว่ามะเขือเขาต้องการที่จะให้ยอดเดินตลอดนะครับพี่น้อง ถ้ายอดเขาหยุดเดินเมื่อไหร่เขาก็จะไม่มีลูกนะครับ เพราะเขาจะออกดอกตรงยอดอ่อน แล้วก็เขาจะมีลูกตามข้อไปเรื่อยๆ นะ ให้เข้าใจตามนี้นะครับพี่น้อง มะเขือมีลูกโดยอัตโนมัตินะครับ แต่เราต้องฟื้นฟูสภาพแล้วก็ปรับปรุงสภาพดินให้ดีก่อน แล้วก็หนึ่ง การกำจัดวัชพืชให้แปลงสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ก็สังเกตเบิ่งแปลงมะเขือลุงจะไม่ค่อยมีวัชพืช เพราะว่าเราดูแลใส่ใจนะครับ ใส่หยังก็ต้องใส่ใจพี่น้อง การที่เฮาสิเฮ็ดให้มะเขือดกนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับพี่น้อง ไม่ใช่เรื่องยาก แปลงนี้นะครับ ที่สิมีสภาพดกจั่งซี้นะพี่น้อง เกิดจากตั้งแต่มื้อเฮาปลูกนะครับ ตั้งแต่วันที่เราปลูก ก่อนที่ลุงจะปลูกนะครับ ลุงได้ใส่อินทรีย์วัตถุลงไปในดินนะครับ ก็คือปุ๋ยคอกนะพี่น้อง แล้วก็ไถกลบไว้นะครับ ก่อนสิมาขุดหลุมปลูกนะครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ หลังจากที่ไถกลบปุ๋ยคอกไปแล้วนะ จะมาขุดหลุมปลูก ในระยะต่อแถว 2 เมตร 50 นะครับ ระยะต่อต้นเมตร 20 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราขุดหลุมปลูกก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอฮองก้นหลุมนิดนึงนะครับ แล้วก็กลบจะค่อยปลูกไปข้างบนนะพี่น้อง หลังจากนั้นการดูแลรักษาคือเราต้องหมั่นดูแลวัชพืชนะครับ แล้วก็ตอนที่มะเขือเปราะนะครับ มีอายุได้ 20 วันนะครับ หลังจากที่เราปลูก ลุงสมคิดจะนำรถไถเดินตามมาไถสาดกลบนะครับ สาดกลบในโคนนะพี่น้อง ก่อนสิลุงสิไถสาดกลบนะครับ ลุงก็ได้หว่านปุ๋ยเคมีนะครับ สูตรเสมอนะครับ หว่านทั่วบริเวณเลยนะครับ แล้วก็เอารถไถมาไถยกขึ้น ก็จะเป็นแปลงลักษณะอย่างนี้นะครับพี่น้อง จะกลายเป็นแปลงยกร่องนะครับ ตอนปลูกใหม่ๆไม่ได้ยกร่องนะครับ ตอนปลูกใหม่ๆก็คือปลูกในราบเสมอ ดินราบเสมอนะครับ ไม่ได้ยกนะครับ จะมายกหลังจากที่ปลูกได้ 20 วันนะครับ หลังจากหั้นก็ดูแลรักษา หมั่นดูแลเรื่องวัชพืชนะครับ และที่สำคัญดินต้องหลวมนะครับพี่น้อง <coughs> พี่น้องให้จำให้ดีนะครับ ดินต้องหลวมอย่างสม่ำเสมอ ฮากเขาเดินดี แล้วเขาก็จะมีลูกทุกข้อแบบนี้นะครับพี่น้อง เขามีลูกทุกข้อโดยอัตโนมัตินะครับ มะเขือ นอกจากว่าเราไปปลูกถี่แน่นกันจนเกินไปนะครับ มะเขือจะเป็นพืชที่ชอบแสงแดดนะครับ ชอบอากาศถ่ายเทนะครับ พี่น้องก็ให้จำข้อนี้ให้ดีนะครับ ระยะปลูกต้องให้ได้ตามที่ลุงสมคิดแนะนำนะครับ ระยะแถวต้องบ่ต่ำกว่า 2 เมตร 50 ถ้าผู้ใดดินงามนะครับพี่น้อง 3 เมตรก็ได้นะครับ ระยะ 2 เมตร 50 นี่พี่น้อง มะเขือเปราะอายุ 2 เดือน 2 เดือนครึ่งนะครับ แปลงนี้ 2 เดือนครึ่งนะครับพี่น้อง จะแน่นกันแล้วนะครับ เพราะว่าการดูแลรักษาตามหลักสูตรที่ลุงสมคิดได้แนะนำนะครับ ปลูกมะเขือเปราะให้จำให้ดีนะครับพี่น้อง ถ้าเราเอาถุง ไม่ใช่ พลาสติกดำมาปูนะครับ เหมือนปลูกแตง ปลูกถั่วฝักยาวอะไรอย่างนี้นะครับ มันสิบ่งามเด้อพี่น้องเด้อ ให้จำให้ดีนะครับ เพราะว่ามะเขือเปราะเป็นพืชอายุยืนนะครับ ระบบฮากเขาก็จะบ่คือแตงนะครับ ต้องปลูกแบบเปิดนะครับ แล้วก็หมั่นดูแลวัชพืช อย่าให้แปลงรกเป็นอันขาดนะครับ แล้วก็การแต่งใบสำคัญนะครับพี่น้อง แต่งใบช่วงที่เขาอายุได้ 1 เดือนนะครับ ให้แต่งใบออกให้โล่งนะครับ แล้วก็ทรงพุ่มเขาจะเปลี่ยนใหม่นะครับ จะเป็นจั่งซี้เลยพี่น้อง กอหนึ่งเขาจะแผ่กิ่งก้านสาขาออกเยอะแยะนะครับ เขาจะมีลูกทุกข้อนะครับ ทีนี้ก็จะดกลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ส่วนพี่น้องท่านใดนะครับ มีความสงสัยเรื่องการใช้ยานะครับ เราเจอปัญหาแบบนี้เราจะใช้ยายังไงนะครับ กับพี่น้องก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แล้วลุงสมคิดก็จะมาตอบให้นะครับ พี่น้องนะครับ ก็หวังว่าคลิปที่ลุงสมคิดได้เฮ็ดไปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้พี่น้องบ่หลายก็น้อยนะครับ ในการปลูกมะเขือเปราะนะครับ ถ้าปลูกตามสูตรลุงที่บอกนะครับ ดกทุกคน สวัสดีครับ